นี่ จัดร้านช่วยแม่แต่เช้าเลยครับผม เดี๋ยวก่อไฟก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้อง ขิงดอง
ฮะ
ขิงดอง ดองเอง โอ้
ไฟแช็กเด้อแม่ เด็กๆ กินไก่บ่ อ่ะ อ่ะ กินไก่ เอา บ่กินบ่ลูก ฮะ บ่กินไก่บ่ เอาจะกิน นั่ง นั่ง นั่ง
มันนี่ตก
นั่งกินเลย กิน กิน
จ้า ลุกขึ้น ลุกขึ้น เขาก็ได้ย่าง โอ้
เอารถมาเรียนถึงรถเลยเพี้ย
ลอยมาเอา ตั้งร้าน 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 พร้อมขาย มื้ออื่น วันจันทร์ ตลาดนัด ตลาดนัดตลาดนัด
นี่ว่ะ
ฮะ
นี่
มื้ออื่น พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนั้นเหรอ
พรุ่งนี้
พรุ่งนั้นเหรอ
เออพรุ่งนี้พรุ่งนั้น พรุ่งไหนก็พรุ่งนี้แหละ พรุ่งไหนก็พรุ่งนั้นแหละ
อยากนอนแล้ว
อยากนอนแล้วโอ้แม่ขอโทษเดี๋ยวแม่ทำให้
อยากนอนหรอบ่โอ้ นอน ตาปูดดิเดี๋ยวพี่น้อง
ตาบวม
ตาบวมไหนมึงตาดิ โอ้ตาตูบเพิ่นตาตูบ เดี๋ยวแม่เฮ็ดที่นอนให้ เร็วๆเข้าไป เฮ็ดยังกินไหมเพื่อน
ปนปลา
โอ้
ปนปลาเล็กน้อย
กาโก
หน่อยมันมากินปนปลา
เอาหน่อไม้มาขายพร้อม เอาสุอยางแล้วเนาะพี่น้อง เอาทุกอย่างแหละว่าแต่มันได้เงิน ตัด
รถจัดไหม
จ้าเอ อีหลามาแต่ไส
อ่ะ มีหน่อไม้พร้อม
จ้า
อ้าว ทำอะไรอยู่ในนั่นมาเล่นกับน้องเร็ว
ตาตูบตาบวมได้เลยนี่
ตาตูบ หมดกัดตามันก็เลยบ่
มดกัดตามัน
มาเล่นกับน้องเร็ว
แค่นี้
เล่นกับน้ำหวานเร็ว
ไปบ่ไปเล่นกับน้องบ่
เห็นไหม
น้องก็เรียนอยู่ กับครูตาไง
รถจัดไหม
เออตัดไม้
เออตัดไม้โอ้โหจ้าพ่อตัดไม้
เอาไป
บ้าน
ใหญ่เร็วเนาะ ใหญ่เร็วคักยังมา
จัดไหม
ว่าผู้เลี้ยงว่าบ่ใหญ่ต้องยังบ่ใครกินบ่เคยตลาด
เล็กหน่อยซุมื้อ
แต่นม จะไปไหนล่ะบ้านนี้เอาไปเอาลงเร็ว
บ่เห็นมันวันหนึ่งนี่มันยังได้ขี่รถอันอิหยังนะรถอันเข็นที่เจ้าเข็นน่ะแหม บัดนี้ใหญ่ล่ะ
อะไร อ๋อ นมไปให้น้องกินน้องอะไรอ่ะน้องอยู่ในรถ
น้องอยู่ในรถเบบีอยู่ในรถ
ไม่ใช่น้องนะพี่นะ
ฮะเบบี
เบบีนั่นน่ะ
เบบีลูกเบบี
เบบีน้อย
เอ๋ เอ๋เห็นไหมน้องร้องอ่ะ เบบีเจ้าขนมให้น้องกินเหรอ เอ้ย เบบีอยู่ในรถแล้ว
เบบีน้อยนั่นน่ะ จ้า พรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนไหมคะ
น้อง
ไม่นี่เอาให้กันไปขึ้นน้องเร็วๆเอาขึ้นน้องเดี๋ยวแม่พาไปซื้อไหมเอาขึ้นให้น้องเร็วๆ
ไปโลดไปกินโลด
น้องเอาขนมให้เหรอ เอ้ย
ขอบคุณค่ะด้วย
เอาขนมให้เบบีเลยลูกเบบี เออเบบี เอ้ยขนมน้องน้องเอาให้กันเนี่ย
คนสวยเลยเนี่ย
แกะเลยเหรอมือพ่อเลอะให้แม่แกะให้
หวานไปให้น้องไพลิน ไปหาน้องไพลินหาน้องไพลิน
แม่แกะให้มันเนี่ย แกะขนมลูกพี่ก็ดู
เอาไปโรงเรียนให้พี่น้องแก้
เออ
เพิ่นให้ขนม
อยากพี่ด้วย
เพิ่นบ่เอิ้นพี่เด้เพิ่นเอิ้นน้อง
เพิ่นเห็นอยู่ในนี้เนาะ
ให้น้องด้วยน้องเบบี น้องเบบีไง เดี๋ยวให้ตาหน่อยเอา เตามาตั้งกันเดี๋ยวจังสิเสียบไม้เดี๋ยวสิย่างไปเอา อันบักยมใบบักยม ขิง ขิงดองขิงอ่อนๆ กระปุกใหญ่ๆเลย จ้า
ติดแล้วไฟ
ติดแล้วบ่
ยังบ่ทันติดยังบ่ทันกะ
เออมันกะก่อน
ไปเดี๋ยวจัดของแป๊บนึงครับผมพี่น้อง อี เบบีเบบีลูกข่อย เข้าสำนักตาปูดตาโป มื้ออื่นได้ไปโรงเรียนวะ มื้ออื่นเขาไปทัศนศึกษากันวะ อีหลาได้ไปวะ โอ้อีหลาได้ไป
เอออยากไปเช่าแล้ว
เออหากันเศร้าแล้วโอเคอยู่นี่นี่เลยเด้อ โอเคเดี๋ยวพอไปเอาตู้กันสวัสดีครับ